ต่างๆที่เกิดขึ้นแรงกดดันทางเศรษฐกิจแรงกดดันในสังคม การเมืองมีบ้างนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับอนาคตของประเทศไทย โดยเฉพาะเรื่องของคนทำงาน ไม่ว่าจะเป็นคนทำงานระดับบริหารระดับสูงระดับกลาง ระดับล่างที่ใช้แรงงาน และแรงงานทั้งมีและไม่มีฝีมือเนี่ย ทั้งสามท่านนะฮะผมจะเริ่มที่ดร.ก่อนครับว่ามองยังไงครับว่าจากวันนี้และในอนาคตข้างหน้าเอาแบบว่ายังไม่มีโจทย์ เอ อี ซี เนี่ยอาจารย์มองยังไงครับ
ถ้าไม่มีโจทย์ เอ อี ซี นะครับ
ถ้ายังไม่มีโจทย์ เอ อี ซี นะครับนะ
ก็อย่างเห็นอย่างวันนี้ครับก็คือสภาพว่ามันเป็น
วันนี้
ว่า รู้สึกว่าถ้าประเทศไหนต้นทุนอันไหนถูก
อืม
และก็แรงงานไหนสามารถที่จะมาเติมได้ในราคาถูกก็จะหลั่งไหลไปที่ที่ให้รายได้ได้ดีกว่าเช่นมาห้าล้านคนเขมรลาวพม่าอย่างนี้เป็นต้น
นะฮะ
มาอยู่กับเราเวลานี้แบบไม่ถูกกฎหมายก็ไม่เยอะ
ครับ
อันนี้เป็นธรรมชาติเพราะว่าประเทศเราพัฒนาเศรษฐกิจสูงระดับสูงกว่า
อ่าฮะ
เราเป็นเศรษฐกิจใหญ่อันดับสองของอาเซียนรองจากอินโดนีเซีย
ใช่ ครับ
นะการพัฒนาของเราในโครงสร้างพื้นฐานดี
อืม
เรามีจุดเด่นเยอะแยะทำให้คนอื่นที่จนกว่าเราเนี่ย
อืม
ก็ไหลมาเต็มประเทศ
อืม
Full employment เกิดในสังคมไทยเป็นธรรมชาติเพราะว่าเราโตมาหลายปีดังนั้นเราเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องคนตกงานเท่าไหร่หรอกอย่างน้อยก็ไปแอบสอบอยู่ใน
อืม
เรียกว่าระบบ ทั้งเป็นไม่เป็นทางการ
ครับ
นะครับหรือใต้ดิน
อืม อ่าฮะ
นะเศรษฐกิจใต้ดินก็ใหญ่เศรษฐกิจไม่เป็นทางการใหญ่มาก
อืม
ดังนั้นเนี่ยเรามีภาคเกษตรได้อับสอบดังนั้นคนตกงานไม่ค่อยมีเราเลือกได้พอสมควรคนไทยก็จะเลือกได้สิ่งที่ได้รายได้สูงขึ้นเช่น ไปทำงานที่อื่นเพราะเรามีทักษะเป็นช่างไฟช่างอะไรได้รายได้ดีกว่าอยู่เมืองไทยก็หนีไปใช่ไหมครับถ้าเบื่อคนอื่นนั้นมาทำงานกับเราในสิ่งที่เราไม่ค่อยอยากทำ
ครับ อ่าฮะ อืม ครับ
เขาได้รายได้ดีกว่าเขาก็มามันก็เกิดอาการแบบนี้เมื่อเนื่องจากไทยเนี่ยเป็นที่ซึ่งย้ายฐานการผลิตมาจากต่างประเทศมาเมื่อตั้งแต่ยุคพลาซ่าแอคคอร์ด
ครับ
ดังนั้นเราก็ใช้แรงงาน
อืม
ที่ล้นหลามเป็นหลักเมื่อก่อน
อืม
บัดนี้ขาดแคลนก็เติมเข้ามาจากต่างประเทศใส่เข้ามาเต็มๆให้กับเราเราก็จะเริ่มเห็นอาการว่าคนมีทักษะของเราบางอย่างเนี่ยขาดแคลน
อืม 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 ครับ
นะก็จะเติมโดยคนอื่นแต่ทักษะอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆอย่างภาษาอังกฤษที่ขาดเนี่ยตอนนี้ไปดูมาบุญครองเพื่อนผมเป็นเจ้าของเนี่ย
อ่าฮะ เป็นไง
ก็บอกเลยนะครับฟิลิปปินส์ก็ดีนะครับชาติเนปาลก็ดีนะครับเงินเดือน เก้าพัน จบปริญญาตรีมาจากประเทศเขาภาษาอังกฤษคล่องปรือเลยนะมาทำงานกันเต็มเลย
อ่า อยู่ที่มาบุญครอง
มาบุญครองอ่านี่เป็นตัวอย่างหมายว่าที่อื่นก็เช่นกันก็จะเกิดปรากฏการณ์ว่าถ้าแรงงานของเรายังจ้างราคาถูก
โอ้ ครับ ครับ
และเราได้แรงงานที่มีคุณภาพดีกว่าของตัวเองเช่นภาษาอังกฤษเราไม่ไม่พอไม่คล่อง
อ่าฮะ อ่า
เขาก็จะมาเติมให้เรา
ครับ
ไอ้เราขาดเนี่ยก็จะไหลไปคนอื่นเพราะเราเก่งอะไรนะ
เออ
คนระดับสูงที่ที่คุณบัญชาถามผมเนี่ยผมถาม เด็กนักศึกษาที่มหาลัยชั้นนำของโลกที่เวลาผมเชิญไปกินข้าวที่บ้านผมผมอยู่ที่นั่นนี่นะครับแปดในสิบคนไม่กลับบ้าน
อืม ครับ ไม่กลับเมืองไทยเหรอ
ถามผมว่าเพราะอะไรไม่ใช่เพราะไม่รักชาติแต่พอกลับมาแล้วก็ไม่มีอะไรให้ทำ
อ่า ครับ อ๋อ
มันงานมันไม่ค่อยเหมาะสมกับเขาหรือเอามาใช้ก็ต่ำเกณฑ์ความสามารถ
อืม อืม
หรือว่าระบบไทยมันน่าอึดอัดนะมันไม่ไปตามความสามารถมันไปตามใครพวกใครเส้นใครใคร control ได้ใครครอบงำได้อย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า อ่า
มันก็ทำให้คนประเภทคุณภาพสูงเนี่ยก็จะไปไหลอยู่ต่างประเทศไปอยู่ประเทศอื่นๆในทั่วโลกที่มีเศรษฐกิจที่ดี
อ๋อ อืม
วันนี้อเมริกาไม่ดียุโรปไม่ค่อยดีก็ไหลมาแถวภูมิภาคแถบ
อืม
อาเซียนอย่างสิงคโปร์จีนนะต่อไปก็ไปอินเดียไปที่ต่างๆที่เติบโตท่านแรงงานระดับสูงเราที่มีศักยภาพสูงเนี่ยจะไม่ค่อยกลับบ้านช่วงนี้นะผมเชื่อว่าไม่กลับเพราะเงินเดือนมันต่างกันฟ้ากับเหว
อ่า ครับ อืม ครับ อ่าฮะ
ใช่ไหมครับนั่นก็ส่วนหนึ่ง
อ่า อืม
ดังนั้นเราก็จะเราก็จะได้คนบางประเภท
อืม
ที่ที่อยู่ในประเทศจนวันหนึ่งการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจไทยเข้าที่หลังจากอาเซียน
อืม
Economic Community เนี่ย
อ่า
มันเต็มที่ขึ้น
ครับ
นะมันมีการจัด supply chain ใหม่ในโลกและในอาเซียนเป็นพิเศษ
อ่าฮะ
มันจะมีการ restructure ปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจ
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะทำให้ โอกาสทางเศรษฐกิจเกิดคนบางอาชีพ
อ่าฮะ
ก็จะเริ่มไหลเข้ามาจนไปสู่จุดค่อนข้างใกล้ดุลยภาพเริ่มปรับตัวอื่นแล้วมันก็จะเริ่มเห็นบางอาชีพรายได้ดีขึ้นบางอาชีพรายได้ตกลงนะบางอาชีพหางานง่ายบางอาชีพหางานยากมันจะไหลเวียนกันหมดตลาดอาเซียนจะใหญ่โตขึ้น
ครับ อืม เออ อืม อ่าฮะ ครับ
ดังตลาดแรงงานที่ปล่อยเบื้องต้นถ้าเป็นไปตามเงื่อนไขของ qualification ความสามารถเนี่ย
อืม
แปด แปดอาชีพจะไหลเวียนได้เนี่ย
อืม
สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นเหตุทำให้เราเริ่มเห็นคนชาติอื่นๆมาผสมปนเปกับเรา
อืม
เราก็ไปผสมปนเปกับเขาเราเริ่มกลายเป็นภูมิภาคเดียวกันเนื้อเดียวกันสูงขึ้นกว่าเก่าทั้งๆที่มันสูงอยู่แล้วตั้งแต่เราเป็นประชาคมอาเซียนมาเป็นเป็นบางระดับ
อ่าฮะ โอ้ ครับ อ่าฮะ
ตั้งแต่เปิด เอฟ ที เอ
อืม
กำแพงภาษีก็ลงดังนั้นบางสิ่งเนี่ยปรับไม่มากแต่บางเรื่องจะปรับเยอะดังนั้นผมจึงคิดว่าโดยโดยภาพรวมเนี่ย
อืม
เราจะเห็นว่าคนไทยจะลำบากเล็กน้อยเพราะอะไรครับ
ครับ อืม
เพราะว่าที่เราพัฒนาเศรษฐกิจมาในอดีตเนี่ยเป็นการผลาญทรัพยากรในอดีต สามถึงสี่สิบ ปีใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ผลาญคนถูกไหมครับเอาคนไปใช้งานแบบแรงงานราคาถูก
อ่า อืม อ่าฮะ
เราโตมาด้วยวิธีการจ้าง จ้างทำงานใช่ไหมครับเป็นโรงงานประกอบอุตสาหกรรมไม่เคยดีไซน์ของตัวเองเท่าไหร่หรอกไม่ค่อยมีวิจัยของตัวเอง
ครับ อืม อืม อืม
มาใช้เราบนบรรยากาศที่เราไม่เป็นคอมมิวนิสต์เพราะโดมิโนมันมาหยุดที่ไทยและประเทศอย่างญี่ปุ่นเขาก็ชอบนิสัยคนไทยที่มี
อ่าฮะ อ่า อืม
มีใจบริการ
อ่าฮะ
ชอบอาหารไทยชอบความสบาย space ที่กว้างๆเมืองไทยตีกอล์ฟได้สบาย
สนามกอล์ฟ อืม
ญี่ปุ่นและอื่นๆก็ตามมา
ครับ
ไทยก็เลยกลายเป็นพวกที่บุญหล่นทับโดย
อืม
สถานการณ์
อ่า
และคุณหล่นทับโดยภูมิศาสตร์นะครับ
อืมอ่า
สถานการณ์ก็เป็นลักษณะว่าเนื่องจากที่อื่นเขาปิดประเทศกันเป็นแถวเป็นคอมมิวนิสต์อยู่พักใหญ่
ครับ
ไทยไม่ปิดนะ
อ่า
ก็ได้โอกาสแล้วก็ใกล้เขาด้วยอยู่ proximity ไม่ไกล
อืม
ใช่ไหมครับอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็เราเองก็ตั้งแต่สมัยจอมพลสฤษดิ์เนี่ยก็แผนพัฒนาเศรษฐกิจเราก็ให้ต่างชาติที่มีวิธีการคิดในการพัฒนาบางบางแบบเนี่ย
อืม อืม
ได้ชี้นำและเราก็เป็นเป็นผู้ร่วมมืออย่างดี
อืม ครับ
ก็ทำให้เกิดความรู้สึกเชื่อมั่น
อ่าฮะ
ประเทศมีเสถียรภาพแม้มีรัฐประหารเป็นระยะระยะแต่มันก็รัฐประหารเสร็จมารุ่งขึ้นก็เหมือนเดิม
อ่าฮะ อืม
ในอดีตนะดังนั้นมันก็เลยทำให้คนเชื่อมั่นว่าเออมาเมืองไทยไม่เลว
อ๋อ
ถนนหนทางดีเลิศประเสริฐศรีเพราะว่ามันโกงง่ายถูกไหมครับเพราะว่าลาดถนนไปแล้วมองไม่เห็นข้างล่าง
อ่าฮะ นะ อืม
ก็ทำให้ถนนเราดีเป็นพิเศษ
ครับ
คนก็ชอบนะ infrastructure ไทยเนี่ยไม่เลวแล้วก็รัฐบาลไทยแต่ละยุคแต่ละสมัยก็ไม่น่าเกลียดจนเกินไป
อืม อืม อ่าฮะ
คือแม้จะโกงจะกินบ้างก็ยังบางเรื่องก็ต้องทำบ้าง
ครับ
ก็เป็นเหตุทำให้คนรู้สึกว่ายังพอคุยกันรู้เรื่องไม่ใช่โกงกันแบบสุดๆแบบบางประเทศ
อืม อ่าฮะ
ในอดีตเดี๋ยวนี้เราก็อาจจะไม่ถึงไม่ถึงกับจะน่าเชื่อเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นตลอดไป
ครับ
มันก็มีบรรยากาศแบบนี้ภูมิศาสตร์เราก็สุดยอด มีประเทศไหนในโลกบ้างที่เป็นอารยธรรมและไม่ติดกับ
นะฮะ
มหาสมุทรใหญ่ไทยนี่พูดจริงๆก็เปิดเข้าสู่สองข้างมหาสมุทรสุดสุดเลยนะครับ
อืม อืม
ดังนั้นประเทศที่ landlocked ไม่มีทางเป็นมหาอำนาจไม่มีทางเจริญ
อืม
ประเทศที่รวยต้องเป็นเมืองที่ติดทะเล
อืม
เป็นเมืองท่าบ้างเป็นต้น
ครับ
ไทยนี่ภูมิศาสตร์สุดยอดอยู่กลางโลก
อืม
คนก็ไม่อยากมาก็ต้องมาเพราะว่าเครื่องบินบินมาต้องฮับต้องอยู่กรุงเทพ
อ่าฮะ อืม
ตั้งแต่ดอนเมืองจนถึงสุวรรณภูมิแล้วเดี๋ยวนี้เพราะอะไรเพราะบินมามันสะดวกสุดจะต่อไปไหนทั่วโลกมันก็สะดวก
ครับ อืม
มาเลเซียพยายามหลอกล่อสร้างสนามบินใหม่โดยดรมหาเธียร
อ่า
บอกว่า landing fee ไม่มีคนยังไม่ไปเท่าไหร่เลย
ครับ
แต่สิงคโปร์ทำดีเลิศประเสริฐศรีสุดๆจึงแม้อ้อมลงไปอีกนิดคนก็ยังไป
อืม อ่า
อาจจะมีเหตุอื่นด้วยนะครับฉะนั้นเราเนี่ยภูมิศาสตร์เป็นต่อเป็นต่อสุดยอดแล้วการขนส่งขนส่งในโลกเนี่ยถ้าเอาจริงๆถ้าทำเป็นเนี่ย
ครับ อืม อ่า
จะผ่านไทยได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในโลกเก็บค่าตงก็รวยเละแล้ว
โอ้ครับอืม
ใช่ไหมครับ หรือการขนส่งน้ำมันหรือพลังงานเนี่ยผ่านไทยสัก เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ถ้าวางแผนดีฉะนั้นไทยเนี่ยถ้าได้ผู้นำฉลาดนะครับและเก่งและดีงาม
อืม อืม
ผมเชื่อว่าไปรอดแน่นอนประเทศไทย
ครับ อ่า อ่า
ไม่ได้ด่าใครนะเข้าใจผิด ผมยังพูดในทางทฤษฎีนะว่าอย่างสิงคโปร์เขาไม่มีอะไรใช่ไหม
อ่าฮะ
คนรุ่นผมไม่ไปเรียนหนังสือเมืองนอกเขาให้ทุนไปเรียนเนี่ยเขาให้แต่ทุนประเทศจนไอ้สิงคโปร์ก็จนเหมือนเราก็เป็นเพื่อนผมไปเรียนด้วยกันกลับมาเป็นรัฐมนตรีประเทศเขาเนี่ยหนึ่งชั่วอายุคนเนี่ยกลายเป็นประเทศที่ร่ำรวยรวยกว่าไทยสิบสามเท่า
ครับ อ๋อ อ่า ใช่ครับ
รายได้รายได้ต่อหัวต่อคนต่อปี
อ่าฮะ
ไอ้ไทยเราก็ต้วมเตี้ยมอยู่อย่างนี้เคยเป็นจ่าฝูงอาเซียนทำท่าจะจะเบ่งบานก็ถอยลงมาอยู่กลางๆแล้วก็เริ่มต้นเสียเสียความน่าเชื่อถือมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอันนี้มันเกิดจากการขาดความเป็นผู้นำของการเมืองไทย
อืม อืม ครับ อืม อืม
สามสี่สิบปีไม่ว่ารัฐบาลไหนนะ
อืม
ใช้ไม่ได้เป็นส่วนใหญ่
อ๋อเลยฮะอ๋อ
ถูกไหมครับดังนั้นปัญหามันเกิดจากการเมืองที่ไร้คุณภาพที่ไม่สามารถวาดวิสัยทัศน์ประเทศจะไปลงเอยที่ไหน
อ่าฮะ อืม
ยุทธศาสตร์ที่จะเดินอย่างสมเหตุสมผลความสะอาดที่ทำให้ประเทศมันเดิน
อืม อืม
ประเทศไทยเนี่ยจริงๆนะสุด สุดยอดจริงๆนะ
อ่า
ยกเว้นมีคนไทย
เออเลยฮะ อย่างนั้นเลยนะครับ เป็นบทสรุปของอาจารย์ในเบื้องต้นรอบแรกนะครับนะเพราะทุกอย่างสุดไปหมดแล้วเดี๋ยวจะต่อยอดกันยังไงนะครับ
ก็ไม่กล้าพูดยาวกว่านี้เพราะไม่รู้จะพูดยาวแค่ไหน
<laughs> เดี๋ยวทุกคนก็มาหาอาจารย์อีกรอบหนึ่งแน่นอนนะฮะนี่คือความเข้าใจและเบื้องต้นก่อนว่าเรื่องของสถานการณ์ปัจจุบันจุดอ่อนจุดแข็งทิศทางอนาคตของไทยเนี่ยกับเรื่องของภาวะของแรงงานแต่ละระดับที่อาจารย์ให้ไว้จริงๆเมืองไทยมีแต้มต่อเยอะนะเพียงแต่เราไม่ค่อยต่อยอดกันหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะฟังทางคุณกรกฎกันต่อนะครับว่าจากคำถามเดียวกันเนี่ยคุณกรกฎมองยังไงสำหรับสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ครับ
สวัสดีครับจริงๆอาจจะไม่แรงเท่าอาจารย์นะ
อาจารย์เรียกน้ำย่อยก่อนนะ
อาจารย์เรียกน้ำย่อยก่อนนะก็ใครหลับอยู่ก็ตื่นแล้วนะฮะ จริงนี้ฮะคือจริงๆขออนุญาตผมพูดถึงในเรื่องของ landscape ของประเทศไทยผมต้องมองในแง่ของว่า ในมิติของประเทศไทยในหนึ่งห้าเนี่ยเราเจอแน่นอนคือ เอ อี ซี เราเปิดแล้ว
ใช่ อืม
นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเราไม่ได้เปิดแค่ เอ อี ซี
อืม
ในความเป็นจริงเนี่ยผมหลายครั้งที่ผมให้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 ความเห็นเนี่ยผมบอกว่า เอ อี ซี เนี่ยมันเปิดตั้งแต่หนึ่งศูนย์ก็คือภาษีเป็นศูนย์ ยกเว้นสินค้าที่ยกเว้นบางรายการประมาณสิบกว่ารายการซึ่งในในใน แปดพัน กว่ารายการมันยกเว้นไปแค่สิบกว่ารายการก็ไม่ใช่อะไรปัญหาอะไร
อืม
แต่เราเห็นชัดๆคือว่าจริงๆเนี่ยเราเปิด เอฟ ที เอ กับคนครึ่งโลก ไม่ใช่ความหมายแค่ เอ อี ซี ละหนึ่งคือรัฐบาลชอบไม่ชอบรัฐบาลทำไว้หมดแล้วนะครับจะเป็นรัฐบาลไหนก็ตามก็เปิดเหมือนกันหมดนะครับก็คืออย่างแรกเรามี เอฟ ที เอ กับจีนสองพันสิบ สิบห้าเนี่ยกับจีนเนี่ยเราจะ ลดภาษีในรายการสินค้าประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว สองพันสิบเจ็ด จะลดไปเหลือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเกือบเกือบหมดแล้ว
อืม
นะ สองพันสิบห้า เช่นกันกับออสเตรเลียนิวซีแลนด์เราเป็นศูนย์หมด
อืม
นะครับกับญี่ปุ่น สองพันสิบห้า ถึง สิบเจ็ด เหมือนคล้ายๆกับจีนเกาหลีเช่นกันคล้ายๆกันอินเดีย
ครับ อืม
เบเซ็ตบวกสิบเปอร์เซ็นต์คนแค่เนี่ยฮะแค่อาเซียนบวกอีกหกประเทศเนี่ย ในปี สองพันสิบห้า สิบเจ็ด เนี่ยนะครับเรากำลังจะเปิดกับ เอฟ ที เอ กับคนอยู่ สามพัน ประมาณ สามพันสามร้อย ล้านล้านคน
อืม
ซึ่งก็คือครึ่งหนึ่งของประชากรโลก
อืม
นะครับมันในในมิติของการเปลี่ยนผมเชื่อว่าอีกสามปีเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากนะครับตั้งแต่มิติของตั้งแต่เรื่องเพื่อนบ้านเรา
อืม
นะครับเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าผมไปเจอร้านอาหารเหมือนกันนะอยู่แถวนี้เหมือนกันนะฮะ
อืม
ในขนาดชาติเลยนะครับเด็กเสิร์ฟมีตั้งแต่อินโดยันเวียดนามนะครับ
อืม
แต่เงื่อนไขเดียวนะฮะร้านนี้เจ้าของเป็นเขาเป็นฝรั่งถามว่าทำไมเขาจ้างพวกนี้มาเขาบอกเจ้าของเป็นฝรั่งเขาไม่ต้องการจะคุยกับ พนักงานเด็กเสิร์ฟที่คุยเขาไม่รู้เรื่องเขาต้องการคนพูดภาษาอังกฤษได้แค่นั้นเองนะครับร้านตรงนี้นะฮะหอยนางรมอร่อยมากนะฮะ
อืม อ๋อ อ่า
เรื่องจริงเพราะฉะนั้นมิติในการทำงานมันจะเปลี่ยน
อ่า
นะฮะและหลายๆครั้งนะครับมันเราทีเราเราต้องมองเห็นว่า ในเรื่องการในหนึ่งเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องปรับตัวอย่างแรงก็คือผมคิดว่าประเทศไทยเนี่ยเราเรียนรู้วัฒนธรรมตะวันตกค่อนข้างเยอะนะครับตะวันออกเราก็ไปเรียนรู้เอาเกาหลี
อืม
กับญี่ปุ่นแต่ความจริงแล้วเราแทบจะไม่เรียนรู้วัฒนธรรมของคนมาเลเซียเป็นอย่างไรเพื่อนบ้านเราซึ่งกำลังจะย้ายไปย้ายมาหาเราคนเวียดนามเป็นอย่างไรคนคนเวียดนามเป็นอย่างไร
อืม อ่า
นะครับ ผมคิดว่า skill ในเรื่องภาษาของคนไทยต้องเปลี่ยน
อืม
ถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยผมว่าไม่ทัน
ครับ
ผมผมยกตัวอย่างอย่างอย่างบริษัทหลายๆบริษัทเนี่ยผมคิดว่าถ้าเป็นพวกบริษัทข้ามชาติจะทราบดีคือหลายๆบริษัทเนี่ยเขาจะจ้างคนที่ skill เรื่องภาษามาก่อน
ครับ
แน่นอนผมเจออย่างง่ายๆเลยอย่างบริษัทผมเองก็ได้นะครับ คนมาเลเนี่ยกลับกลายเป็นที่ต้องการเยอะสุด
อืม
เพราะอะไรพูดจีนได้ พูดบาซาได้
อืม
พูดอังกฤษได้ซึ่งมันพูดภาษาอังกฤษแล้วผมฟังไม่ทันก็ตามนะฮะ
อ่า <laughs> ครับ
สำเนียงยากมาก
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็รวมทั้งมีอินเดียด้วย
อ๋อ
เพราะนั้นเป็นภาษาหลักแล้วกลายว่าเราเราบอกว่าโอเคละภูมิศาสตร์เราเชื่อม แต่ภาษาเราไม่เชื่อม
อ๋อสำคัญ
อ่าถูกไหมฮะกลายว่าอินเดียอ่าภาษาเนี่ยอินเดียอ่ามาเลเซียเชื่อมมากกว่าเรามีทั้งคนพูดฮินดีได้นะครับก็คือพูดในขณะเดียวกันมีคนพูดภาษาจีนได้
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้ผมว่าเราต้องกลับมาประเมินตัวเองเหมือนกันว่าถ้าเราอยากจะเป็นเป็นฮับหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่เราชอบเป็นผับมากกว่านะ
อืมอืม <laughs> ครับผม
เพราะฉะนั้นเรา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 จะพัฒนาปรับปรุงยังไงที่เราจะเข้าใจนะตั้งแต่เรื่องวัฒนธรรม
อืม
เรื่องการสื่อสารเรื่องภาษาเพราะ landscape มันไปแล้ว
ครับ
มันเห็นหมดแล้วว่าเราจะต้องยังไงก็ตามชอบไม่ชอบ
อืม
เราต้องใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้น
อืม
ชอบไม่ชอบเราต้องพูดภาษาที่ไม่ใช่ภาษาเรามากขึ้น
อืม
คนไทยเนี่ยวันหนึ่งมาหรือหรืออย่างที่เราคุยกันลึกๆนะคำถามเมื่อกี้จากคุณจาเกิดไว้
ครับ
เมื่อวานเราคุยกันคุยกันบอกว่าเอ๊ บางทีเนี่ยถ้าเปิดพม่าเปิดจริงเนี่ยเอาไม่ต้องบอกไม่ต้องระบุประเทศไปเลยกันพม่าเปิดจริงเนี่ยบางอุตสาหกรรมต้องย้ายตามคนไทยนะต้องย้ายตามพม่านะ
เอาเลย
ใช่ไหมอย่างสมุทรสาครเนี่ยนะเอาง่ายๆมหาชัยเนี่ย
อ่า
พม่านี่เพื่อนผมคนไม่อยากบอกโรงงานนะฮะก็เขาคุยนั่งคุยกันอยู่เขาบอกนี่ตอนนี้เขาต้องไปกลับไปถามคนงานเขาแล้วว่าเมืองที่เขาอยู่ที่พม่าเมืองอะไร
อ๋อ
เพราะเดี๋ยวต้องอาจจะต้องย้ายโรงงานตามพม่าไปอยู่ เพราะเมื่อพม่าเปิดประเทศนะครับในแง่ของคนงานไปแน่นอน
อืม
นะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับการที่มาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยวัน หลายท่านวันนั้นก็นั่งอยู่ในห้องประชุมที่คุยกันนะครับเพราะเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามิติของการทำงานของประเทศเนี่ยถ้าเราไม่ปรับตัวทีนี้เมืองไทยมีปัญหามันอย่างนี้ครับตัวที่เร่งกระตุ้นเนี่ยไม่ต้องรอ
อืม
เอ ซี หรอกครับ
ครับคืออะไรฮะ
ตัวที่เร่งให้โครงสร้างอุตสาหกรรมของไทยเปลี่ยนหรือปรับเนี่ยไอ้สามร้อยบาทเนี่ยฮะ
อ๋ออ่าหนึ่งเมษา
สามร้อยบาทเนี่ยฮะเพราะไอ้นี่ฮะคือตัวกระตุ้นอย่างมากเพราะเหตุผลคืออะไรครับเพราะเป็นสามร้อยบาทเนี่ยการที่ประเทศไทยอย่าลืมอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงก็คือ labor intensive
อืม
ก็คือแรงงานเราใช้เราเรา labor intensive คนไทยไม่ได้ก็เอาต่างชาติมา
อืม
แต่ถ้าเพราะนั้นพอสามร้อยบาทขึ้นมาปั้งเนี่ย การปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยก็คือการปรับเปลี่ยนเครื่องต้องเอาเครื่องจักรเข้ามาแทนแล้ว
อืม
ไอ้ skill มันทำไม่ได้ skill ไอ้ไอ้ในเรื่องต้องเป็น skilled labor มากกว่าที่จะเป็น unskilled แล้ว
Unskilled อ่า
ใช่ฮะเพราะฉะนั้นนี่เรายังไม่พูดถึงว่าถ้าเปิดเสรีเนี่ยมีมิติของอุตสาหกรรมใดบ้างที่อย่างที่อาจารย์ว่าอย่างผมยกตัวอย่างอย่างอุตสาหกรรมโลจิสติก
อืม
เราเห็นแน่นอนในภาพทางไกลๆเนี่ยเราเราไปไม่รอด
อืม
เพราะว่าโลจิสติกไทยนะครับเอาง่ายๆนะครับเรามีฟังแล้วตกใจนะครับเรามีบริษัทตั้งสองแสนกว่าบริษัท
ในประเทศไทยนะ
ในประเทศไทย
อ่า
สองแสนบริษัทนี่ถ้าผมไม่ได้ยินเองนะกับนายกสมาคมผู้ที่เขาจดทะเบียนไว้นี่ผมก็ไม่เชื่อเหมือนกัน
อืม
สองแสนกว่าบริษัทแต่บริษัทหนึ่งมีรถบรรทุกคันหนึ่งสองคัน
ครับ อ่า
แต่โทษทีฮะต่างชาติเวลามาจะมาห้าบริษัทฮะ
อ่า
แต่ห้าบริษัทที่มาครบวงจรเลยครับรถเรือรถไฟเครื่องบินนะครับมาครบเขาสามารถคิด cost เบ็ดเสร็จ ยังไงทำคุณค่าของ cost สู้เขาไม่ได้
อ๋อ
เพราะเขาถึงคือความหมายคือผมจ้างผมจ้างคุณคือต้องส่งต่อไปถึงถึงหน้าโรงงานลูกค้า
ครับ
ไม่ได้จ้างแค่วิ่งไปแค่นี้
อ๋อ
แต่ของเรามัน limit แค่ตรงนี้ฮะ
อ่า
เพราะฉะนั้นไอ้แล้วปีสองพันสิบสามเอ่อสองพันสิบสามเนี่ย ต่างชาติจะสามารถเข้ามาถือหุ้นบริษัทโลจิสติกส์ในประเทศไทยได้เกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อันนี้ landscape เปลี่ยนอีกแล้ว
อืมครับ
เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการเริ่มเข้ามาอีกแล้วนะครับแล้วอย่าลืมนะครับประเทศไทยเนี่ยเรามีเราภูมิใจเมื่อกี้อาจารย์พูดภูมิใจว่าเรามีค่าเรามี location ที่ดีเนี่ยแต่อย่าลืมนะฮะแหลมฉบังเราเนี่ยเข้าเข้าออกเข้าเข้าออกลำดับที่ยี่สิบห้าของโลกตลอดนะครับหมายว่ามันไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วจะทะลุไปยี่สิบสี่นะบางทีก็ลงไปอยู่ยี่สิบหกอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม อ่าฮะ
แต่โทษทีครับสิงคโปร์มี port อันดับหนึ่งของโลกในเรื่องของตู้คอนเทนเนอร์
อ่าฮะ
มาเลเซียมีสอง port ใหญ่ๆนะครับ
อืม
ก็คือ port กลางกับที่ ตันจุงปาปัสนั่นคือเข้ามาอยู่ลำดับที่สิบเจ็ดแล้วก็ลำดับที่สิบสามถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่ก็อยู่ประมาณนี้เขาอยู่สูงกว่าเราอยู่แล้วเพราะนั้นการบริหารจัดการโลจิสติกเราเป็นรองแล้ว
อ่าฮะ ครับ อืม
โดยเฉพาะอย่างกรณีเรื่องภาคใต้ของเราเนี่ยภาคใต้เราไม่มีท่าเรือใหญ่มีท่าเรือสงขลาก็มีปัญหากับพื้นที่อย่างเงี้ย
อืม
เราโอกาสที่จะแข่งขันค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นถ้าถามว่า landscape ในเศรษฐกิจของประเทศไทยคือผมคิดว่าการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่ทำอย่างไรที่มันเลิกเป็นระบบของ ผู้บริหารสั่งงาน
อืม
ทำยังไงที่เป็นระบบที่ เป็นการร่วมใจกันในของพนักงานว่าทำงานแล้วทำงานแล้วมันเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลเพราะต่อไปนี้ผมว่า ฟลุกเนี่ยไม่มีแล้ว
อืม
นะเฮงก็ไม่มีแล้ว
อืม
ต่อไปนี้ผมว่าต้องร่วมกันแล้วก็ฝีมือ
อืม
แค่นี้ครับขอบคุณครับ
เป็นฝีมือล้วนๆนะครับที่เป็นมุมมองจากภาคอุตสาหกรรมนะ เมื่อกี้ผู้สามร้อยบาทตบมือนี่คือชอบหรือไม่ชอบผมไม่แน่ใจ ครับเพราะว่าประเด็นนี้พูดกันมาตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้จนน้ำแห้งจนหน้าร้อนแล้วเนี่ยจะน้ำจะมาใหม่ก็ยังอยู่ที่สามร้อยกันอยู่เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นจากมุมมองของหน้าอย่างอาจารย์นักเศรษฐศาสตร์ภาพรวมมองยุทธศาสตร์ที่ตั้ง location นะที่ก็เรียกว่า อะไรนะเต็มที่ตั้งที่สวยได้ยุทธศาสตร์ทุกอย่างนะครับในขณะที่คุณกรกฎมองแล้วจากภาคอุตสาหกรรมก็คือเชื่อมที่ตั้งแต่ยังไม่ได้เชื่อมภาษา เพราะภาษานั้นเป็นเรื่องที่หลายคนอันนี้พูดกันแบบภาษาแบบตรงๆนะฮะ ไม่ใช่ภาษาคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่อยากจะเรียนกันถูกไหมฮะมันก็เป็นภาษาที่ปวดหัวใจเหมือนกันเมื่อสักครู่คุณกรกฎบอกว่าบาฮาซาผมถามนิดหนึ่งในนี้มีใครรู้จักภาษาบาฮาซาบ้างไหมครับ รู้จักนะรู้จักกับเคยได้ยินต่างกันนะครับนะ รู้จักกับเคยได้ยินอ่ะมียกมือยังดีใจนะฮะในนี้มีท่านเคยได้ยินบาฮาซายังดีใจอยู่นะฮะเพราะอีกสามปีท่านต้องรู้จักนะครับ บาฮาซา
อย่างเมืองไทยเนี่ยผมคิดว่าทางต้องยกเว้นทางใต้ของเราที่เรียนอยู่แต่ว่าโทษทีนะครับที่เวียดนามนะฮะ มีเป็นเรียนเป็นหลักสูตรเลยครับ
บาฮาซา
ภาษา
อ่านะเพราะฉะนั้นนี่ผม ก็ไม่ได้ว่าจะขู่หรืออะไรนะครับแต่ท่านต้องรู้ภาษานี้เพิ่มขึ้นแน่ๆนอกจากอังกฤษจีนกลางภาษาไทยนี่ชัดเจนและบาฮาซาถ้าเราจะเตรียมตัวทำงานให้มีความสุขเมื่อเศรษฐกิจเปิดเข้าสู่ เอ อี ซี คุณสิริลักษณ์ครับในฐานะจากทางด้านของ สมาคมจัดการงานบุคคลแห่งประเทศไทยมองสถานการณ์ปัจจุบันกับแรงงานแต่ละขั้นคนทำงานในปัจจุบันประเทศไทยอย่างไรบ้างครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณบัญชาครับ
ครับ
เรียนในนามของ พี แมท นะคะเรามอง
อ่า
ทันทีที่ฟังท่านอาจารย์ดรเกรียงศักดิ์ก็สะดุ้งเลยนะคะเพราะอยู่ในแวดวง เอช อาร์ เนี่ยแหมมันคำถามมันคือจะสร้างความฉลาดให้กับคนในองค์กร
เออ
นะคะเราเราจะต้องเร่งสร้างจริงๆถ้ามองภาพนี้ต้อง ต้องสร้างคนให้ฉลาดคิด
อืม
นะคะฉลาดทำด้วยคุณธรรมและจริยธรรมด้วยค่ะเพราะความฉลาดที่จะเก่งแค่เฉพาะในเรื่องของวิชาความรู้
อืม ครับ
นะคะว่าฉันทำฉันรู้ฉันทำเป็นแค่นั้นมันไม่พอแล้ว
อืม
แต่ต้องฉลาดทางด้านอารมณ์และเรื่องของจริยธรรมคุณธรรมด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางสมาคมเองเนี่ยต้องเรียนว่านะคะ
ต่อไป
เราได้ทำการสำรวจต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่า
อืม
เราก็มีความเป็นห่วงเนื่องจากว่าเราได้อยู่ในแวดวงของ เอช อาร์
ครับ
อย่าว่าแต่ยังไม่ต้องพูดถึง เอ อี ซี อะค่ะในภาวะปัจจุบันนี้นะคะ
อ่าฮะ
หลายๆท่านที่อยู่ในองค์กรไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนนะคะวันนี้เห็นมีภาครัฐมาหลายหลายหน่วยงานนะคะท่านต้องกลับไปถามตัวเองว่าการบริหารทรัพยากรบุคคลในองค์กรของท่านมีประสิทธิภาพหรือยัง
ครับ อืม
นะคะระบบของการบริหารคนนะคะเราพูดกันในยุคของการสร้างทุนมนุษย์
อืม
นะคะเราไม่ได้มองไปในเรื่องของ personnel
ครับ
นะคะฝ่ายบุคคลที่คอยเช็ควันขาดลามาสาย
อ่า
คอยจับผิดคอยลงโทษยุคนั้นเนี่ยนะคะมันมันยังคงอยู่เป็นงานรูทีนนะคะแต่เราอยู่ในยุคของการที่จะสร้างสร้างทุนมนุษย์เราก็พูดกันมาหลายปีแล้วนะคะว่าเราจะทำอย่างไรที่จะสร้างทุนทางปัญญา
ครับ อืม
ให้เกิดขึ้นในองค์กรซึ่งมันก็จะไปสอดคล้องกับสร้างการสร้างองค์กรแห่งความสุข
อ่า
ที่เราบอกว่า Happy Brain
ใช่
นะคะเราต้องพัฒนาคนของเราเนี่ยให้เริ่มที่รับการเรียนรู้ นะคะเป็นที่น่าสนใจมากตอนที่เราทำงานวิจัยเรื่องการเรียนรู้ของคนในองค์กร
ครับ
นะคะออกไปสัมภาษณ์น้องๆในองค์กรไทยๆเลยนะคะภาพสะท้อนที่ออกมาคือก็รู้เพราะ จะได้ทำงานได้
อ๋อ
แล้วจะได้เงินเดือน แค่นี้เอง
ตอบสองข้อเลย
แค่นี้แต่แต่ไม่อยากจะรู้เพราะมันไปสร้างให้ตัวเองนั้นเกิดมีคุณค่ามันไปสร้าง value ให้กับตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นทุกวันนี้การเรียนรู้ในองค์กรเนี่ยมันเกิดแค่เพียงว่าฉันรู้เพื่อให้ทำงานได้
อืม
เพื่อให้ทำงานตามที่นายสั่งได้เท่านั้นเอง
อืม
นะคะตรงนี้คือประเด็นสำคัญนะคะจะเรียนว่าเมื่อปีที่แล้วค่ะตอนกลางปีเนี่ยสมาคม พี แมท ได้จัดงาน เอช อาร์ forum
อืม
เราเลยถือโอกาสนั้นเนี่ยนะคะทำการวิจัยเล็กๆขึ้นมาในหัวข้อนะคะที่บอกว่าผลมันเป็นเรื่องของผลกระทบ